five minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆใน ห้า นาที สวัสดีครับ five minutes นะครับ วันนี้มากับบทความที่ชื่อว่า A Message for those feeling lost in their twenties นะครับของคุณ Gary Vaynerchuk นะฮะซึ่งเขียนถึงคนในช่วงวัย ยี่สิบ กว่าๆเนี่ยว่า เขามีบทเรียนหรือเขามีเรื่องที่ เขาอยากจะแชร์ถึงน้องๆแล้วกันนะว่าอะไรบ้างนะครับ เราก็พูดถึงเด็กจบใหม่ด้วยว่าควรลองอะไรบ้างแล้วจะทำยังไงให้ค้นพบตัวเองได้ดีที่สุดนะครับ เเขาบอกว่าข้อที่หนึ่งนะฮะลองเลือกทางที่เสี่ยงที่สุดดูนะครับ เวลาพูดอย่างนี้เนี่ยต้องบอกว่าทุกคนมีเงื่อนไขชีวิตแตกต่างกันไปนะครับเพราะฉะนั้นคำพูดว่าลองเลือกทางที่เสี่ยงที่สุดเนี่ยต้องมีวงเล็บต่อท้ายว่าที่เหมาะสมกับตัวเองนะครับเพราะว่าบางคนมีภาระรออยู่ตั้งแต่เรียนไม่จบนะฮะต้องหาเลี้ยงครอบครัวต้องส่งน้องเรียน ก็ต้องเลือกชีวิตที่มันระมัดระวังหน่อยแหละนะฮะต้องต้องห้ามผิดพลาดต้องผลตอบแทนต้องดีนะนี่ก็เราก็เข้าใจได้เพราะทุกคนที่บอกเงื่อนไขชีวิตแตกต่างกันแต่ถ้าใครยังมีโอกาสที่แบบสามารถเสี่ยงได้เยอะๆไม่มีภาระอะไรไม่มีแบบ ไม่มีความกดดันอะไรเนี่ยสมมุติว่าบอกว่าอยากจะมีแกปเยียนะฮะคือเดินทางค้นหาประสบการณ์ชีวิตนะครับลองสมัครงานมูลนิธิอาสาลองสมัครไปทำงานที่แอฟริกานะฮะเป็นงานอาสาแบบนี้นะฮะไอ้พวกนี้เนี่ยประสบการณ์พวกนี้เนี่ย จะบอกว่า ทำยากมากถ้าโตแล้ว คือถ้าคุณจะมาอายุสี่สิบแล้วแล้วจะไปอยู่ดีอยากจะไปอาสาแอฟริกาเนี่ยนะฮะมันโอ้โหมีลงมีลูกเลยมันยากอะ่ะแต่ตอนยี่สิบกว่าๆเนี่ยทำได้ยิ่งอายุเยอะยิ่งโอกาสทำจะน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันเสี่ยงๆที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเป็นโอกาสที่ดีเนี่ยในช่วง twenty something เนี่ยนะฮะยี่สิบต้นๆเนี่ยทำซะนะครับถอนทำซะ ข้อที่สองนะครับลองทำงานแม้ได้เงินน้อยอันนี้ก็อีกเหมือนกันนะว่า มันก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขชีวิตของแต่ละคนแต่ถ้าสมมุติว่าคุณสามารถที่จะได้เงินน้อยได้นะครับสมมติว่าคุณสามารถที่ได้เงินน้อยได้เนี่ยนะฮะ เอ่องานบางอย่างเนี่ยมันอาจจะเงินน้อยก็จริงแต่ประสบการณ์มันเยอะ นะฮะประสบการณ์มันเยอะแน่นอนนะทุกคนอยากได้เงินเยอะทั้งนั้นแหละเข้าใจแต่ว่ามันมีงานบางอย่างที่น่าสนใจแม้เงินจะน้อยคือตอนที่เริ่มต้นชีวิตอ่ะนะผมพูดจริงๆคือตอนที่เรียนหนังสือจบใหม่ๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่เมืองไทยหรือที่ไหนก็ตามเนี่ยนะฮะความแตกต่างระหว่างเรากับคนที่เก่งๆเนี่ยสมมุติเราเป็นกลางๆคนเก่งๆเนี่ยนะฮะเงินเดือนมันต่างกันไม่เยอะหรอกอย่างมากก็เท่าตัว สองเท่าตัวให้เต็มที่เลยนะฮะอันนี้แบบสุดๆเลยนะนั่นหมายความว่าสมมติว่าเราเงินเดือน สองหมื่น เพื่อนได้ หกหมื่น นะนี่ก็ถือว่าเยอะมากแล้วใช่ไหมความแตกต่างสมมติเพื่อนเก่งมากนะฮะจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเหรียญทองเด็กจบใหม่เขาจะให้เงินเดือน หกเจ็ดหมื่น เป็นไม่ได้นะฮะผมเคยได้ยินเด็กจบใหม่ได้เงินเดือนบริษัทที่เมืองไทยนะหลักแสนก็มี ถ้าคุณเก่งจริงๆนะฮะแต่มันน้อยมากอ่ะมันน้อยมากเอาว่าอัตราส่วนความแตกต่างของเงินเดือนหรือผลตอบแทนในตอนที่จบใหม่ๆเนี่ยมันยังไม่เยอะ นะครับมันยังไม่เยอะแม้ว่าความสามารถจะต่างกันเยอะแต่ว่าพอเราเก็บประสบการณ์แล้วเนี่ยนะฮะผ่านไปอีกยี่สิบปีเนี่ยคราวนี้โอ้โหความแตกต่างเยอะมากพูดกัน ยี่สิบสามสิบ เท่าบางคนเป็นร้อยร้อยเท่าก็มีความสามารถในการหาเงินนะ คำถามก็คือว่า ถ้าเกิดว่าแกปตอนแรกมันน้อยเนี่ยนะฮะแปลว่า ถ้าเกิดเรามีของบางอย่างที่สามารถชดเชยไอ้เงินส่วนต่างนี้ได้ สมมุติว่าเรายอมรับเงินน้อยลงนิดหน่อยแต่ประสบการณ์มันเยอะขึ้นเนี่ยในที่สุดแล้วไอ้ประสบการณ์ที่เยอะขึ้นนี่แหละมันจะไปช่วยสร้างมูลค่าให้เราในภายหลังนั่นเองข้อที่สามนะครับลองทำสิ่งที่เรารู้สึกว่าสนุกกว่านะครับแน่นอนครับว่าเราทำงานเพื่อให้ได้ผลงานแต่ว่าถ้าเราโฟกัสกับผลงานมากเกินไปเราอาจจะไม่สนุกเลยนะฮะไม่มีความสุขคุณอาจจะ burnout ตั้งแต่ยี่สิบกว่าเลยก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณเพิ่งจบมาเนี่ยลองพิจารณางานที่มีกระบวนท่าทางในการทำที่สนุกท้าทายทำให้หัวใจคุณเต้นแรงหน่อย เลือดสูบฉีดเวลาลงมือทำนะฮะรู้สึกว่าโอ้โหทำแล้วแบบแม่มันช่างตรงกับฉันซะเหลือเกินนะฮะ คือผมพูดแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าจะให้คุณไปเป็นเอ่อจะต้องทำงานศิลปะจะต้องทำงานดนตรีอะไรแบบนั้นซึ่งพวกนั้นเนี่ยมันเป็นงานที่เต็มไปด้วย passion อยู่แล้วนะแต่ทำธุรกิจก็ทำได้นะฮะงานสายอีเวนต์ก็ทำได้นะขอให้คุณสนุกกับ process หรือว่ากระบวนการของมันนะครับ ข้อที่สี่คือลองพูดสิ่งที่อยู่ในใจดูนะฮะคนในวัยยี่สิบกว่าๆเนี่ยต้องบอกยอมรับตามตรงว่าโดยเฉพาะในสังคมเอเชียเนี่ยยังดูดูเด็กมากสำหรับพ่อแม่และครอบครัวนะครับ แล้วก็บางทีพ่อแม่เราก็จะหวังดีอะนะฮะเราก็จะเลือกนู่นเลือกนี่ให้เราเต็มไปหมดเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดคุณมีสิ่งที่คุณอยากทำลองพูดหน่อยนะครับว่าทำไมเราถึงอยากเลือกเดินเส้นนี้นะครับอธิบายให้คนที่คุณรักเนี่ยฟัง ด้วยความสองอย่างนะครับหนึ่งใจเย็นสองหนักแน่น นะครับ แล้วก็อย่าลืมขอบคุณเขาที่ช่วยประคับประคองคุณมาจนถึงตอนนี้ แต่ช่วยขอให้เคารพการตัดสินใจของคุณในครั้งนี้ด้วยนะครับอย่ายะโสโอหังจนเกินไปแต่ในขณะเดียวกันถ้าคุณรู้ว่าคุณอยากได้อะไรจงหนักแน่นกับมันนะครับ ข้อที่ห้าลองทำจริงแทนที่จะโต้เถียงไปเรื่อย ในวัยที่เต็มไปด้วยพลังงานคุณสามารถนอนวันละสองชั่วโมงได้เนี่ยนะครับ แล้วคุณทำงานได้เนี่ยนะสิ่งที่เป็นเป็นแต้มต่อคุณมากที่สุดนะฮะก็คือพลังที่ตัวคุณมีแหละแทนที่จะโต้เถียงว่าอันไหนดีไม่ดีลองทำเลยฮะลองไปลองทำจริงเลยแล้วก็เอาผลลัพธ์มาว่ากันดีกว่านะครับเพราะว่าโต้เถียงกันไปมันก็เท่านั้นนะไม่มีประโยชน์นะครับ ผมทวนอีกทีนึงนะครับว่าเด็กจบใหม่หรือน้องๆอายุยี่สิบเนี่ยนะฮะกว่าๆเนี่ยนะครับควรจะทำอะไรบ้างนะครับหนึ่งลองทางเลือกที่เสี่ยงที่สุดสองลองทำงานแม้จะได้เงินน้อยหน่อยแต่งานน่าสนใจ สามลองทำสิ่งที่รู้สึกว่าสนุกสี่พูดสิ่งที่อยู่ในใจกับครอบครัวนะครับห้าลองทำจริงแทนที่จะโต้เถียงกันไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับเราพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
five minutes goodtime ช่วงเวลาดีๆในห้านาที